ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คุณลนาด้วยนะ
อ่ารถเข็นไว้ตามมาด้วย
โอ้ย
ใครบินไปวะ
ไปเล่นวัดค่ะ
วิมีของอยู่ตรงนั้น
อะไรแดงๆเมื่อกี้ อ๋อไฟ อุ๊ยอุ๊ย เฮ้ย
มันทำอะไรได้มันทำอะไรได้มันทำอะไรได้
มันจะจับเราทุ่ม ตัวไหน เออมันปล่อยสลับพลังแล้ว
เออมันมีสมอง
ไม่นะ
โอ้ no
ใครโดนจับไปอ่ะใครโดนจับ โอ้ เรียบร้อย ไปสอง อีบาย บายเลย
อุ้ยโทษ อุ๊ยพี่ไปพี่ไปพี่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 
เฮ้ยเด็ก อุ้ยอุ้ยมันมา เฮ้ยกีตาร์
ลิงกากูลิกูลิกูลิวาจาลิงกังกูลิงกังกู
เดียนโง่ Musician musician แมงมาแมงมา แมงมาดูแล้วก็ออกไปด้วย รถเข็นอยู่ได้ว่ะตรงนอกเลยโอ้ตายแล้ว ขอแล้วไปดีกว่า
เขาอาจจะอยากมาดูศิลปินร้องเพลง
อุ๊ยอุ๊ย ดูศิลปินเราเพลงหมด อุ๊ยอุ๊ยพี่ ตกใจเลย
ขอเสียงหน่อย กรี๊ดดาแดด
ดีเด็ดเด็ด
คือแต่คืออะไรวะ เอาวงกุฎไปจ้าเอาวงกุฎได้ว่าไอ้กูใส่เลย
ผมรอจังหวะที่ผีจะมาข้างหลังพี่นะ
รถอยู่ไหนวะ ข้างนอกมีเอเลี่ยน ทางไหนเพื่อน บอก
เอเลียน โอ้เอเลียน เย่ ไหนข้างในเอเลี่ยน
ตื่นแล้วเอารถมาด้วยเด้อ เจอพนักงานอีเกีย อืม
กูรู้ละตัวคนร้าย ม่วงม่วงเลย แอบอยู่กูโดนดูด55
ว้าวมาเร็วไม่ไปอยู่ในนั้นหนูมา มา เร็ว
ชีวิตเบอร์รี่ ไม่ง่ายเลย
เออ
คุณพี่ใจเย็น
กูเจอตัวคนร้ายละ
ที่ส่งของอยู่อีกที่มาใช่หรอ
รถมารับครับไอ้เหี้ยเนี่ย
จ้า
เมื่อกี้กูเห็นลิงตรงไหนวะ
เฮ้ยเนี่ยได้เอาเนี้ยไปพอเลย
ลิงมัน ไปไหมไป แต่กูว่าก่อนจะไปถึงนี่มัน
หัวกูหายไปไหนวะ
อยู่สักที่เพื่อนหัวมึงจะอยู่สักที่ อยู่ในใจกูตลอดไป
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
มันด้วยทั้งในวะ เดี๋ยวไม่กูติด
ขอร้อง
ขอร้องมึงก็ร้องสิใครห้ามมึงอะ
กูกินไก่ละ
โคโคนัทบอยมันหายไปไหนวะ ก็ยังอยู่นี่เนี่ย
เห็นติดอยู่
ทำไมไม่ช่วยยกล่ะ
ในสร้าง
ไก่แม่งห้าว
ถ้าไม่ห้าวก็ไม่แซ่บ พอผมนวันวิงแซ่บ อะไรวะ
ใส่เลยเหรอ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไหนเลย
นกที่บินไม่ได้ริอาจสู้วะ
ยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมโคโคนัทบอย
โอ้ ยกูถาม
อะไรใครโดนผี
เป็นไร
อ่า
โอ้ยเหี้ยร้อย
เหี้ย ของกูเทพกูออกมานี่ออกมาออกมา
ร้อยร้อย ไม่เอากันเลย
รอด
ดูเหมือนชีวิตเพื่อนจะ
เอ
ว้าย กูหนีกันเลย
เอ้ยอยู่ในที่ขายพอดีแล้วนี่หว่าใช้ได้นี่นะนะ
เข้าใจ
กูไม่น่าตะกิดมันเลย
จะได้ขายของไหมเนี่ย
กูโดนแล้ว
กูไม่น่าตะกิดมันเลย
ลาก่อน
เพื่อนน่าจะตายแล้วเร็วๆเอเลี่ยนอยู่เอเลี่ยนอยู่
บ๊ายบาย
มึงจะให้กูเป็นพนักงานอีเกียแล้ว
ไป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 กูมีสเตนกูมีสเตน
อุ้ยตกใจ นี่มีแซนอยู่ตรงนี้อันหนึ่งอ่ะ อย่า
ผมกำลังพยายามเอาประตูนี้ไปไกลๆ
จะไปยังไงไป
ได้ละ แต่เวลาขน
อันนี้ไป ต้องให้มันตั้งฉากก่อน อันนี้มา ปึ๊บ เออนี่นี่เออ เดี๋ยวละเดี๋ยวละ
มันข้างล่างมันไอเนี่ย ข้างล่างอะข้างล่างดึงข้างล่างข้างล่าง
หัวเด็กการออกจาก เชียติด
ไอ้พวกของเล็กๆเนี่ย
เออ
เออได้แล้ว
ลงรถไป
โอ้
หัว
ลงรถดิ ลงรถเลยง่ายสุด ไว้ทางไหนดีอ๋อผมรถ
เย้
อุ้ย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  หมุนก่อนหมุนก่อนหมุนก่อน
เอาไปพร้อมกันอะพร้อมกันพร้อมกันรถเข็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 น
หมุนก่อน
รถเข็น พัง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 แน่เลยวัวไม่พลาด
เฮ้ยได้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 
เอา
โอ้ย
ได้ปะ
ได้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 
ไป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  ทางไหนวะ อุ้ย พอกูเล่นดีมอนมิวสิกแล้วกูเห็นเพื่อนตัวโล้นๆนี่กูกลัวไปหมดเลยนะ
หลอน ช่วยคนอื่นอ่ะ
รอดกลับไปแบบ3-2
เย
เฮ้ยครบ
้
เชียร์รอดทุกคนว่ะ วู
เย้
้ เป็ดหายเลย
นี่นะครับ นี่คือผลของคนพุ่งแรง
กูไม่ได้พุ่งแรงรถชนกูไอ้เหี้ย
กูน่าจะชนเขาอะ
โอ้ ไฮวิดวิวอะ
อืมรู้ของนั้นรู้ของนั้น
มอนในเกมนี้มันวิดวิวได้ด้วยเหรอมึง
<laughs>
ไปด้วยกันเลย
ไม่เห็นเลย แม่ง
ไอ้เหี้ยขึ้นไปติดชั้นลอยด้วย
สีมงคล
เฮ้ยอยู่ชั้นบนด้วยไง VP เลย
สีมงคล
ไอ้บุ๊กวะไอ้บุ๊กหรือใคร ขึ้นไปติดชั้นลอย
จริงว่าไม่ใช่
เออมันขึ้นไปติดชั้นลอยอ่ะ
เป็นลูกค้า VP
เออลูกสาวอีพี
บอกมันขึ้นไปติดบนชั้นลอย เอ้า
ไม่เหลือกี่คนที่มีชีวิตรอดเนี่ยตอนนี้
เดี๋ยวรามคนนะ
เหลือสาม
กูเติมเยอะ
เติมเยอะ
โอ้ยไอ้วิอยู่ชั้นลอยเลย
โอ้ไม่นะ
อยู่ชั้น VIP
เราจะลงมายังไง ลงไปชั้น
พี่
VIP
พี่ไอ้กบ
กบไหนกบ
มันเดินเข้าไปในห้องตรงข้ามไอ้ตรงเส้นไอ้ตรงเส้นทางเมื่อกี้ละ
ไอ้ห้องเกิดเหรอปะ
ไม่ ฮ่าฮ่า you suck
บ้าจริง
เกมแคสไปรอบหนึ่งแบบหนึ่ง
โกโกนัทบอย
โอ้
โกโกนัทบอยนายยังอยู่ไหม
เกือบตาย
ขอฉันทีส่งเสียงออกมาหน่อย
กูยังไม่ตาย
ยังอยู่ชั้นโดย
ให้กูรับรู้หน่อย
ยังไม่มีใครเอาบัวมาได้ใช่ไหม
ยังไม่มี
ไอ้ตัวนี้
ผมเกินเดี๋ยวผมไปเอาให้
กูระอยากเครียดเลย
ได้ได้ได้ ดีก็ไม่ต้องก็ได้นะเราไปทำกับข้าวแบบ
<laughs> โอเคโอเค
ของราคา4,000อ่ะผมจะไปวางเอาไปวางที่ไหนรถเราอยู่ไหน
รถเราอยู่ตรงหลุมนั่นแหละ ยังอยู่ใกล้ๆหลุม รถอยู่นี่โอ๊ะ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 
อืม
เอ้ยกู ขี่ไม่อยู่ข้างหลังกู
เหลือพี่แกะ กับไอ้ขยะคุณนัดบอยของพวกเรา
บอกขนาดบ่อย
เออ พี่แกะกูมาแล้วนี่ ผู้เล่นมากประสบการณ์ ลงสนามจริง
เอาละเราจะ rescue เพื่อนกันยังไงดี
ผมทำได้
ตกแม่งเด้งไปติดอยู่ข้างบน
<laughs> ดูดีเหลือเกิน
เดี๋ยวดีจริง
<laughs>
มันขึ้นยังไงวะหรือจริงๆมันมีทางขึ้นแบบปลากลัวขึ้นไปอย่างเงี้ยหรอ
ฮัลโหล อ๋อโอเค
ยกเพื่อนขึ้นไป
อ๋อนี่ไง
ยกเพื่อนขึ้นไปตรงไม้ก็ได้
นี่ไงรู้แล้ว เออจริงก็ทำได้นะ
ใช่ สรุปยกปุ๊บลวงคู่เลย
เราไงดีอ่ะหัวเขาอยู่ด้านบนอ่ะ
หัวทุกหัวไม่ใช่กูนะพี่
อืม ไม่ได้
เอารถเข็นมาดิ
จะเอาให้ได้เลยเว้ย
เสียงอะไร
อะไรอีกล่ะไม่รู้ เออ เอาเลย
เฮ้ยไงยกตัวขึ้นไป
ยกพี่ขึ้นมาหน่อย
หืม
เออ
ยกพี่ขึ้นตู้
จะเอาขึ้นตู้ซะแล้ว
ตู้นี้เหรอ
ตู้นี้นะ
โอ๊ย เจ๊กูกลัวว่าแบบกิ้ง
กิ้งล่วงเลยไง
กิ้งตกลงมาหลุมอะ กิ้งลงพื้นยังว่ากิ้งลงหลุมพอเลย
ยกมา
กิ้งลงหลุมแล้วไม่เหลือ
ปล่อยปล่อย
โอเค
เกือบ
เชี่ย
โอ้เกือบแล้ว
เชี่ย ปาดไปนิดเดียวเอง
เกือบแล้วครับจังหวะนี้
มีวิธีชนไอ้เหี้ยนี่มันล่วงปะเนี่ย
ไม่มี
ของอะไรมั้ย
ขายเลยขายเลย
ไม่ได้
ได้โปรดรีบขายและชุบวิญญาณที่เล่นน้อยคนนั้น
เอ้ยไม่มีสเต็ก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบเกือบ รออยู่ รออยู่
ไปเอารถเข็นมา
โคตรเก่งโคตรเก่งเลยเพื่อนกู
พี่ทำไมมีปูนทำไมมันมีปูนปาเตอร์อีกตัว
ปูนปาเตอร์คือตัวเหี้ยวะ
เออจะตายหาไป
แต่มันทอดร้านนี้แม่งแปลก
โอ้ยได้โปรดชุบพวกกู ชุบเลยชุบเลยชุบเลยชิบหายค่า4,000นะอ้าว สวยเลย ตังค์ไม่พอ แย่ละ
ทำไมสภาพแบบนี้ล่ะ
<laughs>
ขาดนิดนึง
เกิดอะไรขึ้น กินตายยังไงเนี่ย
เมื่อกี้ผมเห็นในตัวปูนปาเตอร์
โดนกบยิงเลเซอร์
หัวดิ
ปาดหัว
ทำไมจะผ่านด้วยนะ
ขาดอีก3,000ก็รางวัลข้างบนนั้นน่าจะได้
อืม
ฉันอยากขึ้นมาข้างบนจัง
จริงๆใช่จริงๆมันมีห้องหนึ่งที่ผมมีมันจะไว้เป็นของใหญ่อะ
<coughs>
เอาไว้รอบหน้าดีกว่า
ยังไม่รอบแรกเลย
ยังไม่ได้ขายเลย
แต่ละคน
สภาพโลแรกหมดแล้ ว
เราไปดูห้องทางนู้นดีกว่าแม่งไกลขาด
มีเซ
หนีไอโว
โอ้
นี่โดนมีเสเล่นนะ อุ้ยโอ้ยเรียบร้อยเจอแรด เอาละครับจังหวะนี้บุคคลถือแรดจะไปเจอผีแล้ว
อุ้ยโทษ
โอ้
ฉันแค่จะบอกว่าข้างหน้ามันมีเลเซอร์หัวใหญ่
อืม
เออ
อืมเรียบร้อย
แรดเป็นปุ๋ยเลย
มีข้างหน้ามีเลเซอร์กับตาแปะหัวลง
ซ่อนตัว <laughs> เย้
ตาบอก
ของมันราคาลดลงไปนิดนึงนะ
ไม่เป็นไร
มีเซ มีอาโวและโวอานี
บวกไปเลย
โอ้
เปลี่ยนพวกนี้
ของราคาไม่ลดนิดหน่อยแล้วล่ะ
ตอนนี้ไปชุบชีวิตเข้ามากันเถอะ
จะตายแล้วผมจะตายแล้วผมจะตายแล้วพี่
น่าจะไม่เหลือแล้ว
มาเนี่ย อ่ะ
โอ้ย
สภาพ
อืม แรดหายไปแล้ว
ไม่ เอาเลือดไป
อ่ะโอ้เห็นโต๊ะ
แบ่งกัน
โอเค
ไม่นะ
จะผ่านไหมวะ
ไม่ของที่เราจะเอาไปชุบพวกนั้น
ผีเวน อันนี้เรื่อง
นาฬิกานาฬิกาโบร
พวกนั้นหลับรอหรือยังเนี่ย
หลับแล้ว
พิมพ์บอกเลย
เห็นมงกุฎกับนาฬิกาโบร
บาติง
เฮ้ยแรดยังอยู่
โอ้
โอ้ย
โอ้
โนม
มีนมด้วย
โนมจะไม่ตีคน
กูเพิ่งมากลัวหน้านม
มันรอตีของอยู่
ใช่มันรอตีของนี่ไงปัญหา
เออ
เออตีนะ
โอ้ย
แล้วก็
ตีคนด้วยเนี่ย
แล้วไม่เดินไปรับทำไมดีกว่า
โอ้ยไม่พอชุบป่วย
ทุบทิ้งแม่ง
เอา
มานี่
เออ
ตีใส่คนอีกอืม
อีกคนก็มีปัญหากันแล้ว
ก็รู้ว่ามันเสียไปแต่แรก มาช่วยแบก
อืม
ว่า
โอ้ย
แรดจากน่าจะเป็น
หาแล้ว
โอ้โหเลือด700ไอ้บ้า
ปุ๋ยแล้ว
เย้ชนบ่อยเกิน
เออมันจะไม่เหลือแล้ว
ชีวิต
ติด
ชีวิต
เออ
ไม่เคยเห็นใครเล่น
น่าจะเหลือ 600แล้ว
พอปะ
R.E.P.O. สู้ชีวิตขนาดนี้มาก่อน
จริง
โอเค
เรามันสู้ชีวิตกันอยู่เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไร
ได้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 ไป
ง่าย
สอง
โอ้ย เอาไปเดี๋ยว
เจอกันนะเดี๋ยวผมไป
เออ
ได้
ซื้อ
รับ
แค่สอง
มา
เย
อ่ะ
้
ฮะ
ไปทำไปรับรอรับคนรับคนโอ้ย
เจอ นะ
ใครมาอยู่ข้างบนวะ
ไอ้อยู่ข้างบน
อ่ะพี่ปินนอน
ได้ขึ้นไปทำอะไรข้างบน
ไปนอนเลยพี่ปิน เอ๊ะ
มันจะขึ้นยังไง
ตรงนี้ก็ได้ดีกว่า
น่าจะปากกัวขึ้นไปได้นะ
พี่ปินกดคิว
อ่ะ
ต้อง
กดคิว
กูยากอ่ะ
หกตัว
ย่อแล้วยก
มึงขึ้นมาอีกชั้นได้ปะ
ยกแล้วย่อ
มึงขึ้นมาอีกชั้นดิ
ฮึบ ฮึบโอ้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 ยเหี้ยเหี้ย
โอ้ โห
ขึ้นมาตรงนี้สิวะ
ตรงไหนวะ
ผมกำลัง
ขึ้นมาตรง
เดี๋ยว
หาอยู่
ชั้นวางของเนี่ยมันจะได้สูงขึ้นอีกระดับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แป๊บนึงนะ
โอเคโอเค วางวางวางเออเดี๋ยวละ
เดินดีๆ
ไปไปไปเดินดีๆพี่
ได้ละได้ละ
อย่าเป็นปุ๋ยนะ
เออ อ่า อู้มีอันนี้ด้วยเอาไป ถ้ากูโยนไปแล้วจะแตกใช่หรือไม่
โยนมาเลยโยนมาเลย
ไอเลเซอร์อยู่ห้องหลังผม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 
อุ้ยเหลือ1,700เอ้ยยังได้อยู่
แต่อยู
ไอเลเซอร์อยู่
่
โยนมาโยนมาโยนมา
ห้องหลังผมไอเลเซอร์อยู่ห้องหลังผม
เลเซอร์มันมาแล้ว
เข้าใจได้เข้าใจได้
เลเซอร์มันมาแล้ว
กูเป็นปิ่นกูฉี่จะเล็ดแทน555หวาดเสียวจัด
เข้าไปเอาเข้าไปเอาเข้าไปเอาเข้าไป
กูขอยืมสักอย่างมาทุบแม่งดิ ผมเก็บไปละแต่ว่าอีกชิ้นนึงอยู่ไหน
เหยียบได้แต่มึงรอดไหมไม่รู้
ข้างล่างอ๋อข้างล่าง นี่ เอาเหี้ยจานแตก โอ้แล้วไม่ชนแบบ ชนมุมโคตรเหี้ย
อย่าติดอย่าติดขอร้องอย่าติด นี่ กูขนมาขนาดนี้แล้วนะ ถ้าล่วงถ้าระเบิดกูร้องนะ ไอ้ยี่กูรอดกูยังรอดกูยังรอดทุกคนตายหมดแล้วเหรอเกินไป6 นาที เครียดกูเครียดมาก
เออ
อืม ยินดีต้อนรับสู่
เฮ้ย
ก
บ้าน
ต้อนรับสู่นูรกไอ้หนุ่ม
อุตส่าห์ รอดมาตั้งนานไอ้ลูกกระต่าย
Welcome to A O
ในหัวในรถกูเห็นสามอีกคนนะ
อ่า
เอ็มมันเรียนอ่ะ
หึ
มันลงคอร์สรีไซน์ตัวละครไว้ โอ๊ยโอ๊ยจะไว้กู กูอยากใส่มงกุฎอ่ะให้กูได้ใส่มงกุฎสักครั้ง
โอ้
ไม่งั้นกูจะไปใส่มงกุฎที่มอด ให้ผมได้ใส่มงกุฎสักครั้ง ได้โปรด ไม่พยายาม
เอา
เนี่ย
ดีก็ต้องเป็นตัวแตกเองเนาะ
ได้
กูอยากเข้าเนี่ยกูอยากเข้าใน arena อีกรอบอ่ะโอ้เดี๋ยวได้
รู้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 
ตัวเลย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 
แต่ในส่วนกูเป็น king of ลอยโถ้ย
มันไม่มีนี่เหรอวะมันไม่
กูเป็นคนไอโรยโถ้ย